เฮ้ย อยู่ครับ อยู่ครับ สันครับ โอ้ ไซส์สวยเลย เออ นี่มันเป็นหมายคลองนะครับเนี่ย
เดี๋ยว
เออ ใช้เหยื่ออะไรครับผม เออ เหยื่อนะครับ
ลงคอ
โอ้ ถ้าข่อยบ่ท้าทายคลิปข่อยก็สิได้แล้ว ตีสวนเจ้าไปแล้ว
ห่วย
ครับ ดูเหยื่อครับ หนูจ๊วดนารันครับผม
โอเค
จ๊วดในตำนาน
เออ สุดยอดครับผม
แล้วอ้วนเลย เราจะให้กัดจ๊วด